بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับพี่น้องครับได้พบกับพี่น้องวันนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในส่วนของรายการอุทยานแห่งการเรียนรู้นะครับรายการที่จะนำพาเราทุกคนอินชาอัลลอฮ์นะครับปลอดภัยจากการอาซาบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็พยายามหาวิธีการวิธีทางทำบรรพรือให้เราทุกคนนั้นได้รับความสำเร็จทางดุนยาและก็อาคิเราะห์นะครับในรายการของเราอินชาอัลลอฮ์จะนำเสนอเรื่องราวนะครับที่มาจากอัลกุรอานและก็หะดีษก็ดีนะครับเพื่อให้เราได้ปฏิบัติอย่างถูกต้องให้ชีวิตเรานั้นนะครับเนาะให้หมดไปกับวิธีทางแห่งอิสลามในทุกๆเรื่องครับอาจารย์รอชิดครับ
ครับ กับพี่น้องที่รักทั้งหลายกับก่อนฮัมดุลิลละกับได้กลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งแล้วในรายการของเรานะครับวันนี้จะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของการ เตาบะฮ์หรือว่าการกลับ
ครับ
ตัวกับเนื้อกับตัวสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
แน่นอนเมื่อพูดถึงเรื่องของ การจัดระเบียบตัวเองมันคือ ก่อนหน้านี้เราได้พูดคุยเรื่องของการจัดระเบียบตัวเอง แต่ ในการจัดระเบียบของตัวเองนั้นก็คือ อันสำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของการ
เตาบะฮ์
เตาบะฮ์หรือการกล
การกลับตัวั
บ
ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ
ครับ
การเตาบะฮ์หรือว่าการกลับเนื้อกลับตัวสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น แน่นอนเป็นสิ่งที่พวกเรา เคย อาจจะเคยได้ยินเคยได้ฟังกันมาพอสมควรแต่นำมา พูดนำมาเสนอกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเป็นการตอกย้ำเป็นการเน้นย้ำให้เข้าใจว่าการเตาบะห์นั้นมันเป็นหน้าที่ของ มุสลิมทุกคนที่จะต้องกระทำอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะครับแม้แต่ท่านนบีเองเนี่ย เป็นผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
มะซูม
เป็นมะซูมไม่มีความผิด ท่านนบียังได้มีการเตาบะห์อยู่เป็นร้อยครั้งต่อวันนะครับอย่างที่ดังหะดีษเดี๋ยวเราจะได้มีการนำเสนอ อาจารย์ฮารุนครับก็เป็นการเตาบะห์ โดยรวมๆแล้วคือการที่
การเตาบะฮฺคือการที่คนนั้นคนใดกระทำความผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำผิดในหลักการของอิสลามนะครับเนาะเมื่อรู้ว่าเขาทำผิดเนี่ยเขาจะต้องกลับตัวรีบละทิ้งสิ่งไม่ดีที่ทำอยู่
ครับ รีบ ครับ
แล้วก็ร้องขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า
เสียใจนะ
อัลลอฮ์นั้นโปรด อภัยโทษให้กับข้าด้วยให้กับฉันด้วยเพราะฉันได้ทำสิ่งนั้นไปสิ่งนี้ไปเนี่ยนั่นก็คือการร้องขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ยกเลิกความผิดให้ลดความผิดในสิ่งที่เราได้ทำมานั่นคือการ
ครับ ครับ และก็
เตาบะฮฺกับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ
มุ่งมีความมุ่งหวังโดยความมั่นใจอย่างแน่นแฟ้นว่าจะไม่กลับจะไม่ลบไปทำความผิดอันนั้นอีกเลยนะครับ
นะครับฉะนั้นคนที่เตาบะฮฺเนี่ยก็คือว่า ไม่ใช่ว่าสมมติว่าคนหนึ่งทำผิดอยู่สิ่งหนึ่ง แล้วก็เตาบะฮฺต่อเช้าทำไม่ลาวอันนี้ไม่เรียกเป็นการเตาบะฮฺที่แท้จริง
ทำแล้ว อันนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เตาบะฮฺแน่นอน
ไม่ได้เป็นเตาบะตันนะซูฮาไม่
ไม่ใช่นะครับ
ใช่เตาบะฮฺนี้เป็นการ นั่นเป็นการจะเป็นการละเล่นซะแล้วนะครับ
เลาะแลนกับอัลลอฮ์
อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์หรือว่าทำไม่ทำแล้วเตาบะฮฺแล้วทำแล้วไอ้นี่ไม่ได้เป็นการเตาบะฮฺ
ไม่ ต่อ
ตอบะตันนะซูฮาไม่ใช่แล้วนะครับ
ครับ เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานนะครับในซูเราะห์อัตตะฮรีมอายะ
ที่8
ที่8นะครับยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูตูบูอิลัลลอฮิเตาบะตันนะซูฮาอาซาร็อบบุกุมอัยยุกัฟฟิรอันกุมซัยยิอาติกุม วะยุดขิ
ويدخلكم جنات
ลันกุมญันนาตินตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮาร อายะนี้ได้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เรียกร้องบรรดา ผู้ที่ มุมินบรรดาผู้ที่อีมานทั้งหลายให้มีการ จงพวกท่านทั้งหลายจง เตาบะฮฺต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการเตาบะฮฺอย่าง แท้จริง เตาบะตันนะซูฮานะครับ เพราะว่าบางที่พระผู้มีบานของพวกเจ้านั้น จะได้อภัยโทษจะได้ลบล้างความผิดของพวกท่าน ให้นะครับและก็ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้พวกท่านจะเข้าไปอยู่ในสวนสวรรค์ ที่มี แม่น้ำอยู่ข้างใต้ นะครับอยู่ อันนี้คือลักษณะของสวนสวรรค์ในช่วงท้ายของอายะห์แต่ที่สำคัญที่เรา จะเน้นประเด็นกันตรงที่เตาบะตันนซูฮาอาจารย์ฮารูนนะครับเตาบะตันที่แท้จริงหรือว่าการแบบ ท่อนรากท่อนโคนนะครับแบบท่อนรากท่อนโคนเนี่ยคือ
ขุดรากถอนโคนนะครับ
ขุดก็ขุดเลยนะท่อนไม่ออกครับ
ขุดรากอะไรก็ถอนโคนนะครับเนาะอายะเนี่ยอายะ ซูเราะห์ตะฮรีมอายะที่8ที่อาจารย์รอชิดนำเสนอกับพี่น้องเนี่ยมี keyword มีเรื่องมีตัวสำคัญอยู่4คำนี้ครับ4รายการสำคัญเนาะแต่สำคัญสุดเรื่องเตาบะฮ์เรื่องแรก เรื่องอัลลอฮ์นั้นเรียกร้องให้เราเนี่ยสู้กันเตาบะฮ์กับตัวต่ออัลลอฮ์ ไม่ได้กับตัวต่อคนอื่นๆแต่ว่าเราวันกับตัวต่ออัลลอฮ์
ครับ
บางคนพอทำผิดไปกลับตัวไปร้องกับป้า ไปร้องกับเจ้านายอันเนี้ยไม่ใช่แต่ต้องกลับตัวต่ออัลลอฮ์อิลัลลอฮ์กลับตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้กลับตัวต่อผอ.ทำผิดแล้วไปยอมรับโทษไป ตอบัตต่อผอ.ผู้บังคับบัญชา
ครับ
ผู้อำนวยการอันเนี้ยไม่ได้นะครับแต่ต้องตอบะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่ง พอหลังเตี่ยอัลลอฮ์ ตอบัตแล้วนี่ ขอตอบัตต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ยนะครับ หวังว่าอินชาอัลลอฮ์นะครับเนาะอัลลอฮ์นั้นเพราะว่าการตอบัตถ้าเราตอบรับมันนะครับเนาะอัลลอฮ์จะลดบาปอภัยกับเราในบาปที่เราได้ผ่านมานะครับเนาะถ้าอัลลอฮ์เราตอบัตและอัลลอฮ์รับตอบัตอัลลอฮ์ก็จะอภัยให้กับเราต่อมาต่อเนื่องนะครับก็คือว่าเมื่อเรา
ครับ ไป
อัลลอฮ์ลดบาปให้เราแล้วเนี่ยอินชาอัลลอฮ์เราจะได้เข้าสวรรค์ ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อาโนตาลา
ถ้าเราตอบัตตัวอัลลอฮ์ตอบรับ
ครับ
อัลลอฮ์จะลดบาป ของเราความผิดของเราอภัยให้กับเราต่อเลยอัลลอฮ์จะให้สวรรค์สุขให้สวรรค์แก่เราเป็นสิ่งที่พำนักแก่เรา
เป็น
นะครับเนาะสวรรค์พันผืออัลลอฮ์ทิ้งท้ายไว้ลักษณะนิดนึงนะครับคือว่า มินตะฮติฮันอันฮาร์นะครับเนาะก็คือว่าในสวงสวรรค์เนี่ยนะครับจะมีแม่น้ำที่ไหลผ่านอยู่นะครับอัลลอฮ์บรรยายลักษณะของสวรรค์ไว้ในอายะนี้
ไปผ่าน บางส่วน
บางส่วนของ
นะครับ
ความรื่นรมที่อยู่ในสวรรค์ของเราซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอะไรครับ เพื่อเป็นการ ดึงดูด นะครับเป็นเทคนิคว่าเราจะให้คนนี้คนได้กลับตัวเนี่ยมีของตอบแทนให้นะครับเนาะเป็นศาสตร์ก็คือว่าเป็นการเป็นเทคนิคการ
เป็นฮิกมะห์นะ
เป็นฮิกมะห์คือว่าคือเราจะให้จะมีคนนึงอ่ะ ต้องการจะทำความดีต้องการจะทิ้งความชั่วนั้นอัลลอฮ์ก็จะบอกว่าอัลลอฮ์จะถ้าคุณทำแบบนี้นะ
จะได้
อัลลอฮ์จะให้ข้าสวรรค์สวรรค์นั้นเพื่อละสวรรค์นั้นสวยมากดีมากมีแม่น้ำไหลผ่านทำให้คนเราเนี่ยเกิดความเป็นการกระตุ้นให้เราเนี่ยยากที่จะเตาบะฮ์กลับตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ
เพราะฉะนั้นอีกอายะหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ใน ซูเราะห์อันนูรอายะที่
31
31ของซูเราะห์อันนูรนะครับวะตูบูอิลัลลอฮิญะมีอัน อัยยูฮัลมุมินูนละอัลละกุมตุฟลิฮูน พวกฐานทั้งหลายจงเตาบะฮ์ กับเหนือกับตัวสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เถิด เป็นคำสั่งชายเป็นการ บอก ชายนะครับเป็นคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าพวกท่านทั้งหมดนั้นจงกลับ สู่กับเหนือกับตัวสู่อัลลอฮ์ทั้งสิ้นเลยนะครับโอบรรดามุมินทั้งหลาย ละอัลละกุมตุฟลิฮูน หวังว่าพวกท่านทั้งหลายนั้นจะได้เป็นผู้ได้รับชัยชนะนะครับอันนี้ก็เป็นการมาย้ำอีกทีนึงเราว่าให้บรรดาคนมุมินคนอีมาน ทั้งหลายนั้นจะต้อง กลับเหนือกับตัวสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าหากว่าเมื่อหนึ่งเมื่อใดเขาได้เกิดความ อาจจะทำความผิดโดย รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ ใช่ไหมบางทีที่เราทำไปเนื่องจากว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าเป็นความผิดแต่
ครับ
ใน ตอนหลังเรามารู้ว่ามันเป็นความผิดพลาดเราก็ตอบะฮ์หรือเราอยู่เตาบะฮ์อยู่ตลอดเวลา มันก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
ได้สั่งเสียนะครับ
ครับนี่คือสองอายะที่อาจารย์รอชิดได้นำเสนอนะครับว่าอัลลอฮ์สั่งกำชับย้ำนักย้ำหน้าแก่ผู้ศรัทธาทุกคนต้องตอบัตกับพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเมื่อคำสั่งของอัลลอฮ์มาปุ๊บเนี่ยเราจะมาเลยสุนนะนบีว่านบีทำมันเพื่อในการตอบัต
ครับ
นะครับนอกจากนั้นมีหะดีษบทหนึ่งนะครับที่นะครับบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมนะครับในเรื่องของกิตาบุซซิกรวัดดุอา
ครับ
บอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับบอกว่ายาอายุฮันนาส ทูบูอิลัลลอฮ์ โอ้มนุษยชาติทั้งหลายท่านทั้งหลายจงกลับตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะอินนีในบอกแท้จริงกับฉันเนี่ยนะครับเนาะ ทูบูอิลัลลอฮ์ฉันก็เตาบาตกลับตัวต่ออัลลอฮ์เหมือนกันนะครับเนาะฟิลเยามิในวันหนึ่งนะครับเนาะ100ครั้งมิอะตุมัรเราะห์
รอยครั้ง
100ครั้งนบีเป็นคนที่มะซูมปลอดเปลืองไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอน
จากความผิดพลาด ความบาป
นะครับเนาะอัลลอฮ์ ให้ความบริสุทธิ์แก่ท่านแต่ว่า
ครับ
นบี
ยังมีการ เตาบะฮ์ถึง 100 ครั้ง
เตาบะ 100ครั้งแต่นบีเป็นชาวสวรรค์อย่างแน่นอนเป็นบุคคลที่ดีที่สุดในบุญญาใบนี้แต่ว่าท่านไม่ได้กระทำความผิดด้วยซ้ำไปแต่มีการเตาบะห์กับตัวตนอัลลอฮ์วันละ100ครั้ง100ครั้งแล้วนั่นครับ
เตาบะฮ์ 100 ครั้งนะครับ
100ครั้งคือนบีเนี่ย
ไม่ใช่น้อย100 ครั้ง ครับ
หนึ่งคือไม่ได้ทำความผิด สองเตาบะห์ถึง100ครั้ง
แล้ว
เ
มาเทียบกับเรา
ราทำความผิดแต่เตาบัต
อยู่ไม่รู้เท่าใด
ไม่ แต่เตาบัตถ้าเตาบัตวันละกี่ครั้งเอง
วัน 5 ครั้งได้ไหม
คือบางทีอาจจะทำความผิด100เตาบัตแค่นึงอะไรพันนี้นะครับเนาะนี่คือตัวอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแต่หลังจากที่
ครับ
เราได้บัญชาถึงการเตาบัตแล้วเนี่ยนบีก็ได้บอกกับซอฮาบะห์ในเรื่องว่าเรียกร้องสู่การเตาบัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็บอกถึงว่าฉันเนี่ยเตาบัตถึง100ครั้งด้วยกันนะครับเนาะฉะนั้นพวกเราเนี่ยอาจารย์รอชีดครับเราลบมาเลย ทางผมเองเลยอาจารย์และก็พี่น้องทางมุสลิมและก็มุสลิมที่รับชมอยู่ทางบ้านเนี่ย
ครับ
ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะไม่มีความผิด ปฏิเสธไม่ได้
แน่นอนครับ
มีนั่นนู่นนี่บางทีขาดไปไม่ถึงเรื่องผิดด้วยไม่รู้ตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องผิดอย่างแน่นอนมากน้อยอาจจะเป็นคำพูดการกระทำหรือว่าสายตาก็ผิดได้
ครับ ครับ
บางครั้งเราบอกว่า เราพูดดีแล้วเราทำดีแล้วแต่ว่าสายตาเราบางทีเนี่ยยังเล็ดลอดไปมองซึ่งสิ่งไม่ดีนี่ก็ถือว่าผิดบางครั้งตาเราเอาปิดเราปิดตาไม่ทำความชั่วแล้วหูเรายังได้ยินอยู่เลยก็ของที่เป็นสิ่งที่เป็นมาซียะสิ่งที่เป็นความผิดเนี่ยแสดงว่าเราวันอยากมากในแต่ละวันเนี่ยที่จะปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายเพราะว่าการที่เราไปตลาดหนึ่งครั้งเนี่ย
ครับ ความผิด โอ้
ได้บาปลบมาเต็มเลย
ยิงบ้าน ในสังคมบ้านเรานี่แน่นอน
คือไปตลาดเนี่ยไม่ใช่ได้ปลาลบมาอย่างเดียวนะครับเนาะคือไม่ใช่ไปเสียเบียร์ได้ปลาได้ผักได้ขนมลบมาไม่ใช่เพียงแค่นั้นเราไปเนี่ยเราพกความรู้สึกไปแต่เราพาบาปลบมาเหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าการเป็นอยู่ของวิธีประชาชนคนบ้านเรามันไม่จะไม่มองบอกว่าศาสนาหนึ่งศาสนาใดก็แล้วแต่เนี่ย
ต้อง
ค
มัน
ือชัดเจนในการแสดงออกถึงการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราได้ไปอยู่ในสังคมนั้นต้องไปรับรู้รับเห็นรับฟังเนี่ยมันต้องข้ามมาตัวเราด้วยปริยาย
ครับ
ฉะนั้นอาจารย์วชิต
เพราะฉะนั้น เราต้อง เตาบาต
เตาบาตนะครับ
อยู่กับอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลานะครับ มันมีตัวอย่างของชายคนหนึ่งซึ่งการเตาบาตนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ยินดีปรีดาอัลลอฮ์ดีใจมากเลยสำหรับการกลับเนื้อกลับตัวของบ่าวคนหนึ่งคนใด มี ตัวอย่างของ หะดีษนะครับ ได้พูดได้อธิบายถึงตัวอย่างของ เปรียบเสมือนว่าคนคนหนึ่ง เดินทางไปมี พาหนะของเขาแล้วก็มีเสบียงอยู่เต็มพาหนะแล้วก็เขาไป อ่อนเพลียเพลียแรงกันนอนหลับไปพอนอนหลับไปแล้วก็ ไอ้ พาหนะนั้นพร้อมกับเสบียงอาหารเขาให้ไปหมด ตื่นขึ้นมานี่ไม่เห็นได้เลยเขาจะตามห้าเดือนห้า และก็ อ่อนเพลียเพลียแรงกันนอนหลับลง แล้วก็ในที่สุด ไอ้พาหนะที่มีเสบียงอาหารนั้นก็ลบมาอยู่เหมือนเดิมลบมาที่เดิม นะครับเขาตื่นขึ้นมาพบด้วยความหิวกระหาย ดีใจ มากๆเลยในการที่จะลบมาพบ พาหนะของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ท่านนบีได้เปรียบเทียบว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ดีใจ ยินดี การเตาบะฮ์ของบ่าวนั้นมากกว่าคนคนนี้ซะอีก ที่เขาได้พบ พาหนะและการเสบียงอาหารของเขาที่ให้ไป เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ท่านนบีได้เปรียบเทียบให้เห็นว่า อัลลอฮ์นั้นยินดีมากปรีดามากเลยสำหรับการที่บ่าวคนหนึ่งคนใดนั้นได้ มีการเตาบะฮ์มีการกลับเนื้อกลับตัวสู่พระองค์นะครับ
ครับอาจารย์ครับหะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมนะครับซึ่งเป็นหะดีษซอฮีฮ์นะครับได้พูดถึงว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าลิลลาฮิอัชชัดตุฟารฮันบิเตาบะติอับดิฮิอัลมุมิน
ครับ
นบีบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะรู้สึกดีใจ มากๆถ้าท่านเนี่ย นะครับเห็นว่าบ่าวผู้ที่ศรัทธาคนหนึ่งเนี่ยทำการเตาบะฮ์ต่อท่านท่านดีใจ
ครับ
คืออัลลอฮฺเนี่ยพร้อมที่จะรับเตาบะฮ์พร้อมที่จะให้
ปรีดามา ให้
แก่มนุษย์ตลอดเวลาแต่ว่าอยู่ที่เราว่าเราวัน
จีเอา
จีข้อหรือไม่นะครับเนาะเราสั่งให้เราข้อแล้วก็อัสตัยจีบูละกุมอัลลอฮ์จะตอบรับจะมอบให้อย่างแน่นอนนะครับเนาะ
จีข้อ ครับ
เช็คเช่นว่า นะครับว่าอัลลอฮ์ดีใจมากนะครับเนาะว่าจะได้ทำการเตาบะฮ์จะได้มอบกัน มอบยกเลิกความผิดอภัยให้กับมนุษย์นี่อัลลอฮ์ดีใจมากเหมือนกับชายคนเทวาเกียนี่
อภัย
คนที่เดินทางไปพร้อมเสบียงทุกอย่างพอเขารับไปตื่นขึ้นมาเนี่ย
ให้
ของทั้งหมดที่พาไปหายหมดเลยเขาเสียใจมาก แต่อยู่มาอีกครั้งนึงเขางั้นลบหาเขาลาวเขาจะรู้สึกดีใจ
ดีใจสุดยัง
สุด
สุด เสียใจสุด
ๆครับแต่ว่าการดีใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
มันมาก
เหนือกว่าสิ่งนั้นดีใจ
มากกว่า
นี่คือความเมตตาของอัลลอฮฺนะครับเนาะอยากให้เราตอบัตตัวและดีใจในที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะครับเนาะ
ครับครับ ครับ
ที่เราวันตอบัตตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ
นั่นคือข้องเรื่อง
นั่นคือ
เกี่ยวกับเรื่องของการเตาบะฮ์นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ผู้ฟังที่รักทั้งหลายพี่น้องผู้ชมก็ให้เราทุกคนได้มีการเตาบะฮ์กับเนื้อกับตัวสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดก็ตามนะครับให้ระลึกอยู่เสมอว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงเอ็นดูเมตตาและก็พร้อมที่จะ ให้ เราอยู่ที่เราว่าเราจะต้องการที่จะข้อจากพระองค์หรือไม่เหมือนที่อาจารย์ย้ำเลยกันว่า จงท่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าจงข้อดุอาจากฉันและฉันจะตอบรับให้กับเขาเพราะฉะนั้น เรา ทั้งที่ว่าเป็นคนที่มีความผิดอยู่ตลอดหรือว่านบี เป็นคนที่มะซูมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ปราศจากความ ผิดพลาดความผิดต่างๆแต่ท่านนบียังได้มีการตอบะฮ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันหนึ่งเป็น100 ครั้ง100 ครั้ง นะครับ แล้วเรามาเปรียบเทียบกับเราเป็นคนมนุษย์ ปกติธรรมดามีความผิดอยู่ตลอดเวลาแล้วฉะนั้นเราจึงไม่มีการ ข้อกับเหนือกับตัวมีการข้อลุแก่ตัวมีการอัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะครับหรือว่าอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องที่รักทั้งหลายครับนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากกับพี่น้องว่าให้เรามีการอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการเตาบะฮฺกับเนื้อกับตัวต่อพระองค์อยู่ตลอดเวลานะครับวันละหลายๆครั้ง เป็น ถึงมากเท่าใดก็สามารถที่จะ ทำได้นะครับอาจารย์อรุณ
อาจารย์ครับนิดนะครับในช่วงท้ายเนี่ยอยากจะยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้พี่น้องเห็นภาพแบบชัดๆว่าทำไมถึงเป็นพันนี้นะครับ หลังจากละหมาดทุกครั้งเนี่ยให้สลามถาขวาเสร็จแล้วให้สลามถาซ้ายเสร็จปุ๊บเนี่ย
อัสตัฆฟิรุลลอฮ์
เราอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุทางที่เราทำความดีอยู่ทำปุ๊บเรายังอัสตัฆฟิรุลลอฮ์เลย
ท่านนบีสอน
แล้วนับประสาอะไรกับความชั่วที่ทำอยู่เนี่ยทำไมเราไม่ถึงอัสตัฆฟิรุลลอฮ์บ้าง ทำความดีนะพี่ยังสอนให้อัสตัฆฟิรุลลอฮ์เลย
พอทำผมมายังเสร็จนี่นะบอกให้สลามเสร็จอัสตัฆฟิรุลลอฮ์
นะครับเนาะ ครับมายัง เป็นสุดยอดของอิบาดะห์แล้วเนี่ยแต่ยังอัสตัฆฟิรุลลอฮ์และอื่นๆที่เราทำไม่ใช่เป็นอิบาดะห์ ไม่ได้เป็นอิบาดะห์เป็นเรื่องความผิดด้วยซ้ำไป
ครับ แต่เราไม่มี
แต่เราไม่มีการอัสตัฆฟิรุลลอฮ์
อัสตัฆฟิรุลลอฮ์เวลาทำผิด
นะครับเนาะ
อัลลอฮฺอักบัรนี่เป็นความ
นี่คือเป็นข้อคิดที่เราต้องคิดนะครับคิดให้มากและต้องทำให้ได้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็นบีก็ทำให้เห็นภาพชัดเลยว่านบีเนี่ยมันได้จัดมาคือ มะซูมปราศจากความผิดแต่นบีเตาบะฮฺถึง100 ครั้งนะครับสุดท้ายก็ต้องข้อรณรงค์เรียกร้องนะครับกับผมเราทั้งสองและก็พี่น้องทางมุสลิมีนและก็มุสลิมะทุกท่านนะครับสู้กันเตาบะฮฺกับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์ในอัลกุรอานบอกว่าถ้าเรา
ครับ ครับ ให้พี่น้องทั้งหลาย ให้มีการ
เตาบะฮฺกับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺนั้นจะลด อภัยโทษให้กับเราและสุดท้ายอัลลอฮฺนั้นจะให้ใครเข้าสวรรค์ซึ่งสวรรค์นั้นมีแม่น้ำที่ไหลผ่านทางด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เราคาดหวังว่าเราทุกคนจะได้รับสิ่งนี้ครับวันนี้ก็
ครับอัสตัฆฟิรุลลอฮ์
ฝากพี่น้องมาเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์